ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่หลวงพ่อก็ ขออวยพรให้ทุกคนจงมีตั้งแต่ความสุขในหลักธรรมะแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้ ขอให้หรอกแต่ให้ทุกคนปฏิบัติตัวปฏิบัติตนให้อยู่ในคุณงามความดีความสุขก็จะเกิดขึ้นมาเองให้อยู่ในกองบุญกองกุศลให้อยู่ในของศีลของธรรมแล้วก็ประพฤติวัดปฏิบัติขัดเกลาตามคำสอนของพระพุทธองค์ ความสุขก็จะบังเกิดขึ้นกับทุกๆคนถ้าเราไปขอไปอ้อนวอนก็ยากที่จะเกิดขึ้นให้เรารู้จักทำความเข้าใจแล้วรู้จักละกิเลสแล้วก็รู้จักดำเนินชีวิตของเราให้ถูกต้องนั่นแหละคือพรอันประเสริฐของทุกคนหลวงพ่อก็ขอให้ทุกคนจงประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่ปรารถนากันนะก็ขอเจริญธรรม
เจริญพร พุทธศาสนิกชน ทุกท่านทุกคนไม่ว่าอยู่ในประเทศไทย หรืออยู่ต่างประเทศ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ให้มีความสุขกายสบายใจประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้ทุกท่านจง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เราอยู่ในประเทศไทยก็ให้มีความสามัคคีกัน ให้รักกัน เหมือนพี่เหมือนน้อง เราประเทศของเรา ชาติของเราสังคมของเรา อะไรต่างๆเหล่านี้ ให้มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ให้มีการเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ทุกท่านทุกคน มาอยู่ในประเทศนี้แล้ว ได้ปฏิบัติตัว หรือกระทำตนให้เป็นคนดี ย่อมจะมีความสุขความเจริญ เพราะความดีทำให้เกิดความสุข ความชั่วทำให้เกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นจง ตั้งใจว่าข้าพเจ้า จะทำแต่ความดีความงาม ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่น งดเว้นจากบาปอกุศลทั้งปวง ไม่ว่าสิ่งนั้น จะเป็นสิ่งใดก็ตาม ดีชั่วอย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นความชั่วแล้วให้พากันงดเว้น ให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณศีลคุณธรรมตลอดไป จะมีความสุขความเจริญอย่างแน่นอน ไม่ว่าท่านเหล่านั้น จะ ทำความดีประเภทใด ความสุขก็เกิดขึ้นแก่ท่านได้ แต่ถ้าทำความชั่วเมื่อไหร่ ความชั่วก็จะเป็นเหตุให้ ท่านทั้งหลาย ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นความชั่ว อย่าทำให้ทำแต่ความดี กายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ให้มีขึ้นในตัวในตนของเรากายสุจริต ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดมิจฉาจาร นี่กายสุจริตวาจาสุจริตก็ไม่โกหกหลอกลวงไม่ต้มไม่ตุ๋นไม่ เอ่อทำการ เอ่อ ให้เป็นสิ่งที่เรียกว่าผิดศีลผิดธรรม มโนสุจริตก็คือให้คิดดีคิดงามคิด ในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ ทำสิ่งที่จะเป็นประโยชน์พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อเราทำได้พูดได้ และคิดได้แต่ในสิ่งที่ดี เราก็ย่อมเจริญในความดี เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านทุกคน จงทำความดี ให้ถึงพร้อมตลอดไป ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ
ใน การมันเป็นเวลาเข้าสู่ปีใหม่ ก็หลายๆท่านก็ มักจะอวยพรปีใหม่กัน ในลักษณะคำสอนของพระพุทธเจ้าการเวลาที่ผ่านไปแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็หมายถึงว่าเราแก่ขึ้นปีหนึ่ง ใกล้สู่ความตายเข้าไปอีกปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในแง่มุมของความที่ ความแก่เป็นธรรมดานะไม่มีใครจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ ตรงนี้แหละจะเป็นสัจธรรมที่ทำให้เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท พอเราไม่ประมาทนั่นแหละคือบุญ บุญนี่แหละคือชื่อของความสุขพระพุทธเจ้าบอกว่า บุญเนี่ยเป็นชื่อของความสุข เพราะฉะนั้นอย่ากลัวต่อบุญเลย ถ้าเรามี ความระลึกถึงว่าเราแก่ขึ้นทุกวันทุกวันทุกปีทุกปีนั่นเป็นบุญ บุญเนี่ยจะทำให้เรามีความสุข ความสุขนี้เราก็สามารถส่งผ่านกันได้ ด้วยการที่ถ้าเราปล่อยวางระลึกถึงเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยจิตที่เป็นเมตตาเป็นบุญเป็นกุศล คือเวลาที่เรานึกถึงว่าเราจะแก่ลงไปทุกปีทุกปี เราใกล้สู่ความตายขึ้นไปทุกปีทุกปีเนี่ยจิตเราจะค่อยปล่อยวางได้ไม่ประมาท และเราก็จะ มีการตอบสนองกันมีการสื่อสารกันมีการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันในสิ่งที่เป็นกุศลธรรมมากกว่า มากกว่าที่จะเบียดเบียนกันมากกว่าที่จะแข่งแย่งชิงดีกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อเราต้องการบุญต้องการส่งความสุขก็ให้ทำบุญ ทำบุญในที่นี้ก็คืออดทน นะไม่เบียดเบียนกันให้มีเมตตาจิตแล้วก็มีจิตรักใคร่เอ็นดูกัน ทำอย่างนี้เราจะชื่อว่ารักษา ตัวเองด้วยรักษาผู้อื่นด้วย รักษาทั้งตัวเองผู้อื่นอย่างนี้สังคมเราก็ไปได้เจริญก้าวหน้าไปได้ และในการสร้างบุญที่เรากำลังทำอยู่ทุกวัน นะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ยก็สามารถทำได้ในขณะนี้เลย ก็แค่ว่าเราตั้งจิตในสิ่งที่เป็นความรักความเมตตาตั้งจิตในการที่จะทำสิ่งที่เป็นกุศลมีสติอยู่เนี่ย แล้วเราก็ส่งกระแสแห่งความรักความเมตตานี้ออกไป คนที่อยู่ข้างๆก็ได้รับ คนที่อยู่ในสังคมโดยรวมก็ได้รับ เมื่อเราเป็นผู้ที่ มีความรักความเมตตาไม่เบียดเบียนกัน ไม่ แข่งแย่งชิงดีกันมีความอดทนอยู่และสังคมเราจะไปได้ ครอบครัวเราก็จะอยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้น และสังคมเราก็จะมีความรักความสามัคคีกัน และตัวเราเองในใจเราแม้ขณะนี้ เราเป็นผู้มีสติอยู่อย่างนี้เราก็มีความสุข ความสุขเป็นชื่อของบุญอย่ากลัวต่อบุญเลย เจริญพร